หลายครั้งที่คุณรู้สึกว่าโลกนิ่ง ทุกอย่างรอบตัวดูไม่ไปไหน เหมือนทุกอย่างยังติดขัด เหมือนทุกประตูยังปิดอยู่ คุณโทษโชคชะตา โทษเวลา โทษสภาพแวดล้อม แต่จริงๆแล้ว โลกไม่ได้เป็นฝ่ายปิดคุณไว้ มันแค่รอให้หัวใจคุณเลือกให้ชัด โลกตอบสนองต่อสิ่งที่คุณส่งออกไป และถ้าคุณยังลังเล โลกก็จะยังนิ่ง เพราะโลกต้องการรู้ว่าคุณพร้อมจริงๆหรือยัง พร้อมเดินไปในทางนั้นจริงๆ หรือแค่คิดว่าอยากได้ สิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่เคยสังเกตคือ โลกไม่ได้ตอบสนองเพียงเพราะคุณพูดว่าอยากได้สิ่งนี้ เพราะใครๆก็พูดแบบนั้นได้ แต่สิ่งที่โลกฟังคือ ความสั่นสะเทือนของหัวใจคุณจริงๆในขณะนั้น โลกหรือจักรวาลไม่ได้อ่านคำพูดของคุณ แต่มันรับรู้ความจริงของคุณในจังหวะที่พลังที่คุณส่งออกไป เมื่อคุณแค่คิดว่า ฉันอยากได้ แต่ลึกๆยังกลัว ยังลังเล ยังครึ่งใจ พลังของคุณก็สั่นไหวและกระจัดกระจาย จักรวาลจึงยังคงนิ่ง ยังไม่จัดเรียงเพราะคุณยังไม่ชัดพอ แต่ในวันที่คุณบอกหัวใจตัวเองว่า นี่แหละคือทางของฉันจริงๆ เสียงสั่นสะเทือนจากใจของคุณจะเปลี่ยนไปทันที มันแน่นขึ้น มั่นคงขึ้น ราบเรียบเหมือนละลอกคลื่นที่แรงพอจะกระทบไปยังสนามของโลก นั่นแหละ สัญญาณที่บอกโลกว่าเขาพร้อมแล้ว วันที่หนึ่งร้อยสิบหก โลกเริ่มเคลื่อน เมื่อคุณเลือกสิ่งที่ใช่จริงๆ เพราะเมื่อหัวใจชัด โลกก็จะจัดเรียงทุกอย่างให้คุณก้าวไปอย่างง่ายขึ้น สิ่งที่น่าประหลาดคือ โลกไม่ได้รอคุณเดินไปจนสุดทาง แล้วค่อยตอบรับ โลกเริ่มขยับตั้งแต่วินาทีที่คุณเลือก เลือกอย่างแน่วแน่ในหัวใจว่าทางนี้แหละ ไม่สับสน ไม่ครึ่งครึ่งกลางกลางๆ ไม่ฝากความหวังไว้หลายทางพร้อมกัน เมื่อคุณเลือก คนบางคนจะหายไปเอง โอกาสบางอย่างที่ไม่ใช่จะปิดตัวลงเงียบๆ และสิ่งที่ใช่จริงๆ จะเริ่มส่องสว่างขึ้นเองทีละนิด เพราะโลกไม่ได้ต้องการให้คุณเก่งกว่านี้ ไม่ได้ต้องการให้คุณพร้อมกว่านี้ โลกแค่ต้องการให้คุณเลือกให้ชัดเท่านั้น ทันทีที่คุณเลือกได้อย่างแน่วแน่จริงๆ พลังของหัวใจคุณจะส่งสัญญาณออกไปชัดเจน และโลกก็เริ่มจัดเรียงสิ่งรอบตัวให้สอดคล้องกับแสงของคุณ สิ่งที่น่าสังเกต โลกไม่ได้จัดเรียงเฉพาะสิ่งใหม่ที่เข้ามาเท่านั้น แต่มันยังพาเอาสิ่งเก่าๆที่ไม่สอดคล้องออกไปเงียบๆด้วย คุณจะสังเกตได้ว่า คนบางคนที่ไม่เคยเห็นค่าคุณ เริ่มถอยห่างออกไปเองโดยคุณไม่ต้องผลักไส โอกาสบางอย่างที่เคยวิ่งตามแล้วเหน็ดเหนื่อย ค่อยๆปิดตัวลงไปอย่างเงียบงัน และในขณะเดียวกันสิ่งเล็กๆที่คุณแทบไม่เคยสนใจกลับเริ่มส่องแสงขึ้นมา ราวกับบอกคุณว่านี่แหละเส้นทางที่แท้จริง เพราะหัวใจที่ชัดทำให้สนามรอบตัวนั้นชัดเจนตามไปด้วย ทุกสิ่งที่ไม่ใช่จะค่อยๆละไป ทุกสิ่งที่ใช่จะค่อยๆส่องแสงให้เห็นทีละน้อย ตัวอย่างเช่น คุณเลือกบอกลางานประจำที่ทำไปอย่างฝืนใจหลายปี สัปดาห์ต่อมาเพื่อนร่วมงานที่เคยวิจารณ์คุณกลับเงียบหายไป ในขณะที่มีคนใหม่ยื่นโอกาสเล็กๆให้คุณลองเริ่มในสิ่งที่คุณรักจริงๆ คุณเลือกเลิกคุยกับคนที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่าอยู่ตลอดเวลา แล้วไม่นานเขาก็เงียบหายไปจากชีวิตของคุณเองโดยไม่ต้องทะเลาะกัน และในเวลาเดียวกัน คุณอาจจะมีเพื่อนใหม่คอยชวนคุณไปอยู่ในวงที่เต็มไปด้วยความสบายใจ คุณตัดสินใจว่าจะไม่รับโปรเจกต์ใหญ่ที่ไม่ตรงกับคุณค่าของคุณอีกต่อไป แล้วไม่นานข้อเสนอแบบนั้นก็ไม่เข้ามาอีก แต่กลับมีโปรเจกต์เล็กๆที่ตรงกับหัวใจโผล่มาแทน เพราะหัวใจที่แน่วแน่ มันคือสัญญาณให้โลกแยกสิ่งที่ใช่และไม่ใช่ออกจากกันอย่างเงียบๆ แล้วก็งดงาม เทคนิค สาม เทคนิคที่ทำให้โลกขยับไปกับใจของคุณ เทคนิคที่หนึ่ง ประกาศกับตัวเองให้แน่ชัด แนวทางของนักรบ นักรบไม่เดินด้วยความลังเล เขาประกาศเจตนาให้ชัดในใจตัวเองก่อน หัวใจที่ชัดมันคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง อย่าปล่อยให้ตัวเองเลือกแบบครึ่งครึ่งกลางๆ หรือฝากความหวังไว้หลายทาง ให้เวลาตัวเองเงียบลง แล้วถามอย่างตรงไปตรงมาว่า ฉันเลือกอะไร ทางไหนที่หัวใจฉันต้องการจริงๆ เมื่อรู้แล้วให้ประกาศกับตัวเองทันที เหมือนประกาศศึก ตัวอย่างนักรบ ให้คุณลองยืนหน้ากระจกแล้วพูดกับตัวเองเสียงดังว่า ฉันเลือกเดินบนเส้นทางนี้ ไม่ว่าใครจะเห็นด้วยหรือไม่ เขียนคำตอบลงสมุดแล้วเซ็นชื่อกำกับ ส่งข้อความสั้นๆ บอกเพื่อนสนิทหรือคนที่ไว้ใจว่าคุณตัดสินใจแล้ว เทคนิคที่สอง ปัดสิ่งที่ไม่สอดคล้องออกทันที แนวทางนักรบ นักรบกล้าที่จะละสิ่งที่ไม่เข้ากับเส้นทาง แม้มันจะดูดีในสายตาของคนอื่น เมื่อเลือกแล้วสิ่งที่ไม่ใช่จะเริ่มปรากฏให้เห็นชัดขึ้น หน้าที่ของคุณคือไม่เก็บมันไว้อีกต่อไป เพราะมันจะถ่วงพลังของคุณ แม้มันจะเป็นโอกาสที่ดูดี เงินเดือนสูง หรือความสัมพันธ์ที่คุ้นเคย ถ้าแสงในตัวของคุณไม่ส่องแรงขึ้นเมื่อคิดถึงมัน ให้ปล่อยมันไป ตัวอย่างนักรบ ปฏิเสธข้อเสนองานที่ไม่ตรงกับหัวใจแม้จะได้เงินมากกว่า ถอนตัวจากกลุ่มสังคมที่กดทับความเป็นตัวเอง ลบรายการงานที่ขัดกับเส้นทางใหม่ออกจากตาราง เทคนิคที่สาม ลงมือขยับทันที แม้จะเป็นก้าวเล็กๆ แนวทางนักรบ นักรบส่งสัญญาณให้โลกเห็นว่าฉันเอาจริง แม้จะเพียงหนึ่งก้าวเล็กๆ การเลือกโดยไม่เริ่มลงมือ มันคือเพียงแค่ความฝันหนึ่ง แต่เมื่อคุณขยับแม้เพียงเล็กน้อย โลกจะรับรู้สัญญาณนั้นทันที ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อม ไม่ต้องรอแผนสมบูรณ์ แค่ทำให้โลกเห็นว่าคุณได้ก้าวแล้ว ตัวอย่างนักรบ เขียนอีเมลถึงลูกค้าคนแรกของโปรเจกต์ใหม่ ลงทะเบียนเรียนคอร์สแรกในเส้นทางใหม่ ซื้ออุปกรณ์เล็กๆสำหรับสิ่งที่ตั้งใจทำ กำหนดวันเริ่มงานหรือประกาศวันลาออก สรุปแนวทางของนักรบ สาม เทคนิคด้วยกัน เทคนิคที่หนึ่ง ประกาศบอกตัวเองให้แน่ชัด เทคนิคที่สอง ปัดสิ่งเก่า ทิ้งสิ่งที่มันถ่วงพลัง เทคนิคที่สาม ขยับทันที ก้าวแม้เพียงเล็กน้อย โลกจะขยับเมื่อใจของคุณประกาศตัว ปัดสิ่งที่ไม่ใช่ และส่งสัญญาณแรกกลับไปให้โลกเห็นค่ะ เมื่อหัวใจคุณเลือกแล้วจริงๆ คุณจะเริ่มสังเกตได้ว่า โลกก็เริ่มขยับตามคุณทันที ไม่ใช่เพราะมันเมตตาเป็นพิเศษ แต่เพราะสัญญาณของคุณชัดเจนพอให้มันตอบกลับได้เสียที ประตูบางๆที่เคยปิดแน่น เริ่มขยับทีละน้อย สิ่งที่เคยติดขัดเหมือนค่อยๆคลี่คลาย คนบางคนก็เดินห่างไปอย่างเงียบๆ คนใหม่ๆก็เริ่มเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว คุณจะรู้สึกว่าโลกทั้งใบเหมือนหายใจจังหวะเดียวกับคุณอีกครั้ง คุณจะรู้สึกเหมือนทุกอย่างรอบตัว เริ่มสอดประสานกับคุณอย่างลึกลับ สิ่งเล็กๆที่เคยดูวุ่นวาย กลับคลี่คลายลงอย่างเงียบๆ ถนนที่เคยรู้สึกยาวไกล กลับดูเดินง่ายขึ้น ผู้คนรอบตัวที่เคยต้านคุณกลับนิ่งลง ราวกับรับรู้ในทางเลือกของคุณ แม้แต่สิ่งบังเอิญเล็กๆ ก็เหมือนคอยจัดวางให้คุณทีละน้อย มันไม่ใช่ว่าทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แต่คุณเริ่มมองเห็นว่าโลกนี้ไม่ได้เป็นศัตรูกับคุณอีกแล้ว คุณเริ่มสัมผัสได้ถึงจังหวะที่พอดี ระหว่างก้าวเดินของคุณกับแรงสั่นสะเทือนของโลก ทุกครั้งที่คุณก้าว โลกก็เลื่อนเส้นทางให้คุณในจังหวะเดียวกัน นั่นแหละคือความรู้สึกที่หัวใจเฝ้ารอมาเสมอ ความรู้สึกที่ว่าเราไม่ได้ต้องต่อสู้กับโลกอีกต่อไป คุณเริ่มเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ยากมาตลอดไม่ใช่โลกที่ไม่เข้าใจคุณ แต่หัวใจของคุณเองที่ยังไม่เข้าใจว่าต้องการอะไรจริงๆ และเมื่อคุณเลือกสิ่งนั้นได้แล้ว โลกทั้งใบก็พร้อมจะหายใจไปพร้อมกับคุณทุกก้าวต่อจากนี้ และตรงนั้นหัวใจของคุณจะสั่นไหวด้วยความรู้สึกใหม่ ฉันอยู่บนทางของฉันแล้วจริงๆ แต่ความมหัศจรรย์ของโลกไม่ได้หยุดแค่ตอนแรก เพราะต่อจากนี้มันยังคงส่งสัญญาณเล็กๆกลับมาหาคุณเสมอ ไม่ใช่เสียงตะโกน ไม่ใช่ป้ายไฟสว่างไสว แต่มันคือเสียงเงียบๆเล็กๆระหว่างทาง ที่คอยบอกคุณทุกก้าวว่า ใช่แล้ว เธอกำลังเดินอยู่บนทางของเธอจริงๆ และในวันต่อไป คุณจะได้เรียนรู้ว่าเมื่อโลกขยับแล้ว สิ่งสำคัญคือต้องฟังเสียงเล็กๆของมันให้เป็น เพราะเสียงนั้นแหละจะคอยยืนยันกับหัวใจคุณ ว่าคุณไม่ได้หลงทาง พบกันวันที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ฟังเสียงเล็กๆของโลกระหว่างทาง เพราะเมื่อโลกเริ่มขยับ มันจะค่อยๆบอกคุณทุกก้าวว่าคุณอยู่ถูกทางแล้ว